ปารีส แซงต์-แชร์กแมง ยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงมีเรื่องต้องปวดหัวเสียแล้วเมื่อเนย์มาร์กองหน้าตัวเก่งได้รับบาดเจ็บจากเกมเปิดบ้านชนะลีลล์สกอร์ สี่ต่อสาม และยังไม่ชัวร์ว่าต้องพักนานแค่ไหนนะครับ ดาวเตะแซมบ้าถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลังจากอาการข้อเท้าบิด ซึ่งทางสโมสรออกมาเผยว่าไม่รุนแรงถึงขั้นหัก แต่ก็มีอาการบวมยังต้องรอเช็คว่าเส้นเอ็นมีความเสียหายหรือไม่นะครับ เนย์มาร์มีปัญหากับอาการบาดเจ็บข้อเท้ารุนแรงมาตลอดอาชีพค้าแข้งของเขาเลยนะครับ โดยเขาเคยพักยาวเกือบทั้งฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า เลยนะครับ ด้วยอาการเอ็นฉีก รวมถึงในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ เขาก็มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ คล้ายๆกันนะครับ หัวหอกทีมชาติบราซิลนะครับ จะพลาดเกมที่เปแอสเชบุกเยือนโอลิมปิกมาร์กเชยนะครับ สัปดาห์หน้าแน่นอน และต้องรอดูว่าจะหายกลับมาทันเกมบุกเยือนบาเยิร์นมิวนิกช่วงต้นเดือนมีนาคมหรือไม่นะครับ ก็ภาวนาก็หายไวๆนะครับที่เนย์มาร์นะครับ ทุกคนคิดว่าอาการบาดเจ็บเนย์มาร์จะหายทันในเกมบุกบุกไปเจอบาเยิร์นมิวนิกหรือไม่นะครับ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย